ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโค้ชเอกกันต่อนะครับ ในระบบข่าวสารแล้วก็กิจกรรมนะครับ เป็น PHP Workshop กันต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมพาทำนะครับตัวในส่วนของตัวฟอร์มใช่ไหมฮะตัวฟอร์มตรงนี้นะครับ ซึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟอร์มเพิ่มข่าวนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัว CK Editor ด้วยนะครับ สวยงามด้วยนะฮะกำหนดตัว ภาษาใช่ไหมฮะUI color แล้วก็ width นะครับความกว้างเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มาในลักษณะนี้นะครับ คราวนี้เราก็ต้องมากรอกข้อมูลนะฮะแล้วก็ทำการบันทึก ข้อมูลลงไปนะครับ แล้วก็มีการเลือกภาพประกอบข่าวด้วยนะครับอย่างเช่นเรากดเลือกไฟล์แบบนี้ใช่ไหมฮะก็จะมีการเลือก ไฟล์ประกอบอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ เลือกภาพอะไรนะครับประมาณนี้ คราวนี้นะครับผมก็จะ เปิดตัว Database ไว้ด้วย เพราะว่าจะได้เช็คด้วยใช่ไหมฮะ ใครยังไม่เข้าก็เข้าให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ เขียนนะฮะ ก่อนนะฮะเด็กแป๊บหนึ่ง โอเคมาละ คราวนี้นะครับเรามาดูกัน ตอนนี้นะถ้าเรา submit ปุ๊บ จะวิ่งมาที่ไฟล์ insert news php ใช่ไหมฮะ ซึ่งเราต้องไปสร้างไฟล์นี้ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันก็คือเราต้องทำการอัปโหลดรูปด้วยใช่ไหมครับ คราวนี้ผมก็เลยต้องมาดูตรงในตัว โฟลเดอร์สีเขียวเนี่ย มันยังไม่มีอะไรนะ ยังไม่มี ตัวเก็บรูปภาพใช่ไหมจริงๆเก็บรูปภาพเราเก็บไว้ข้างนอกตัว source file เลยก็ได้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยผมก็จะ new นะครับตัวโฟลเดอร์มาใหม่ ตั้งชื่อเป็นโฟลเดอร์ที่เอาไว้สำหรับอัปโหลดรูปภาพก่อนนะครับ ผมก็ต้องบอกว่า news underscore image ละกัน นะครับโอเคแล้วก็ finish ไป อันนี้สร้างโฟลเดอร์ไว้รอเวลาที่เราอัปโหลดภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงว่าตรงไหนนะครับ ว่าเราจะเอาเก็บภาพลงตรงนี้นะฮะก็คือเป็นการโค้ดเป็นโค้ดอัปโหลดรูปภาพนั่นเองนะครับง่ายๆ ไม่กี่บรรทัดนะฮะเดี๋ยวต้องพิมพ์กันนิดนึง คราวนี้นะผมก็จะสร้างอะไรนะไฟล์ insert underscore news php ขึ้นมาใช่ไหมฮะเพื่อที่จะ เอาไว้เป็นตัว insert ตัวข่าวนะครับ insert new ขึ้นมาเนาะแล้วก็ finish ไปนะครับ โอเค อย่างแรกเลยใช่ไหมเราก็ต้องต่อตัว db ก่อนนะครับ ก็คือต้อง include ตัว connect db เข้ามานะครับ ก็คล้ายๆกับตัวนี้แหละ นะฮะที่เรา include ตัวนี้เข้ามานะฮะตัว connect ใช่ไหมตัว connect นะครับ ตอนนี้โทษที ตอนนี้ผม น่าจะทำผิดนะตัวนี้ insert new ตรงนี้โทษทีนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขอปิดไปก่อน อ่ะโอเคเซฟไปก่อนนะ ผมต้องมาไว้ใน secure สิใช่ไหมตัว news ตรงนี้แต่ก่อนมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมตอนนี้ผมจับลากเข้ามานะ โอเค ต้องเอาไว้ในนี้เพราะว่ามันต้องเป็นที่เดียวกันกับตัวฟอร์มใช่ไหมต้องที่เดียวกัน เพราะว่าในตัวนี้เราอ้างอิงมานะครับ action ตรงนี้ให้อยู่ที่เดียวกัน โอเคนะ เปลี่ยนใหม่นิดนึงนะ ใครอาจจะคลิกขวาแล้วก็ new เลือก PHP ไฟล์ตรงนี้ก็ได้ฮะเมื่อกี้เลือกผิดนิดนึงนะครับแล้วเราก็ค่อยหรือใครผิดไปแล้วก็ลากเข้ามาเหมือนผมก็ได้นะครับ มาที่ insert คราวนี้เราต้อง include connect ตัวนี้เข้ามาใช่ไหมอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ทำการ include อย่างรวดเร็วนะครับ include ตัว connectdb.php เข้ามานะครับ จากนั้นเราก็รับใช่ไหมฮะที่ form new เนี่ยเราก็รับพวกนี้นะครับเข้ามา ก็ไล่ไปตั้งแต่ตัว news type นะครับโทษที เป็นอะไรก่อนนะ อันที่หนึ่งก็เป็น news type ใช่ไหมครับเอ๊ะในฐานข้อมูลเราตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยวนะ ตัว ID เนี่ย โอเคนะครับ ผมขอดูในฐานข้อมูลแป๊บนึง จริงๆ news type ตรงนี้ใช่ไหม เราตั้งจริงๆ มันต้องตั้งเป็น news type ID เนาะโอเค ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นผมก็จะโทษที ตรง tb news นะครับ ดูที่ structure นิดนึงเป็น news type ID ที่เราจะเอาลง db นะครับ เอาลงตัว table นะตัวตารางตรงนี้เพราะฉะนั้นผมก็ตรงนี้ก็จะเป็น new type underscore id นะครับ ก็คือตัวนี้ผมตั้งตามนี้เลย new type underscore id นะครับ โอเค ผมก็รับมานะครับ รับโดยการโพสต์มาจากฟอร์มนี้นะครับ ก็คือ form news นะครับเพราะว่าผมตั้งชื่อตัวนี้ไว้ว่า new type นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมรับมานะครับ จริงๆ เราควรที่จะ Ctrl C Ctrl V มาเลยนะครับ Copy มาเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเราเลือกรหัสใช่ไหมฮะ เลือกรหัสก็เก็บไว้ที่รหัสตัวประเภทข่าวนะครับโอเค คราวนี้ผม Copy มาเลยครับ สัก 3 ตัวนะครับไม่รู้เกินไหม ตัวต่อมาก็คือเรามาดูที่ฟอร์มเลยครับ ไล่ไปเลยฮะแต่ละอัน ตัวต่อมาคือ name นะฮะดูที่ name เพราะว่าชื่อตัวนี้นะครับ มันจะถูกส่งไปที่ไฟล์ insert ใช่ไหมผมก็ copy ตัวนี้เลยแล้วก็วางนะครับตรงนี้ด้วยตรงนี้ต้องใส่เป็นตัวแปรด้วยนะครับ ก็คือรับ news topic ใช่ไหมฮะ มาเก็บไว้ในตัวแปร news topic จากนั้นก็เป็นอะไรครับเป็น news underscore detail นะครับตรงนี้ผมก็ ตรงนี้เป็นรายละเอียดข่าวใช่ไหมฮะเป็นรายละเอียดข่าว ต่อมาก็เป็นภาพประกอบก็คืออ๋อภาพประกอบเดี๋ยวเราค่อยไปเอาโค้ดตัวอัปโหลดนะครับ มี radio ใช่ไหมตัวนี้Radio ก็ new status นะครับ ก็น่าจะครบละส่วนวันที่เดี๋ยวเราใช้ฟังก์ชันของ MySQL เลย New status นะครับ แล้วตรงนี้ก็ copy มาเป็น new status โอเคตัวต่อมานะครับ พอดีผมมีโค้ดอัปโหลดแล้วนะครับโค้ดอัปโหลดตัวรูปแล้ว ผมก็ copy วางเลยนะครับ เราอาจจะพิมพ์เอานะฮะ ถ้าใครไม่อยากพิมพ์ต้องกลับไปดูไอ้ตัว course PHP MySQL นะ แต่ผมแนะนำให้ pause ไว้แล้วก็พิมพ์เลยดีกว่านะครับอ่ะมาดูนะฮะ อันแรกคือผมใช้ฟังก์ชัน path info นะครับ เพื่อที่จะดึงข้อมูลนะ เวลาที่เรารับค่าไฟล์นะครับ จากฟอร์มเนี่ยนะครับ จากฟอร์มเนี้ยคือชื่อมัน ชื่อไฟล์ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ news_file เรามาเช็คกันนิดนึงว่ามันตรงกันหรือเปล่าเนี่ยที่ผมก๊อปมาเดี๋ยวนะ เนี่ยตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ underscore file แทนเห็นไหมถ้าเป็นปกติก็คือใช้ post ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นไฟล์เนี่ยเราใช้ underscore files นะครับ ข้างในเนี่ยเป็นชื่อของกล่องตัวนี้ ชื่อของกล่องไฟล์ตัวนี้นะครับ ต้องมีชื่อเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือเราดึงชื่อมานะครับ พร้อมกับดึงตัวนามสกุล เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ดึงชื่อดึงนามสกุลนะฮะ ตัวนี้คือจะได้เฉพาะนามสกุลนะฮะ เช่น .jpg .png อะไรเงี้ยนะครับ บรรทัดนี้นะครับ คือเราใช้ฟังก์ชัน path info นะครับ แล้วก็เอ๊ะเราก็บอกว่าเอ๊ะเราจะดึงนามสกุลนะ extension นะครับ จากอะไร จากอะไรก็คือจากกล่องไฟล์ที่เรารับมานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะเอานามสกุลตัวนี้มาต่อเข้ากับค่าสุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว unique id เนี่ย เข้ากับค่าสุ่มนะค่าสุ่ม อันนี้มันจะสุ่มมานะ เป็นฟังก์ชันสุ่มนะครับ แล้วเราก็เติมตัวนี้เข้าไปนะฮะผมแก้นิดนึงตัวนี้เติมคำว่า new ข้างหน้าก็ได้นะครับ underscore แล้วตามด้วยชื่อไฟล์เป็นค่าสุ่มนะครับ เราก็จะได้ชื่อไฟล์ใหม่ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อันนี้คือ new image name คือชื่อภาพใหม่นะครับ นี่แหละ โดยที่เรา generate โดยค่าสุ่มขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จะมาเก็บไว้ที่ตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็คือ news_image ที่เราได้สร้างไว้ตรงนะครับ อ๋อ ตัวนี้ไม่มี s ผมลบ s ออกไป images นะครับผมลบ s ตัวนี้ไม่มีเนาะที่เราสร้างไว้ โอเค เพราะฉะนั้นผมก็อัพขึ้นไป1 step ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน secure ถูกต้องนะฮะ ก็จะเป็น image path นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เอา image path เนี่ยมาต่อกับชื่อไฟล์ใหม่ตรงนี้ก็คือเนี่ย path นี้แล้วก็ slash ด้วยโทษทีเป็น path นี้แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ใหม่นะครับอันนี้คือต่อกันใช่ไหมก็คือมันก็จะโอเคถูกละ มันก็จะ slash ใช่ไหม slash ตามด้วยชื่อตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ก็ตามด้วยชื่อ คราวนี้เราก็เก็บตัว upload path ไว้นั่นแหละนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ฟังก์ชัน move upload file นะครับแล้วก็ใส่พารามิเตอร์ตัวแรกคือตัวนี้นะครับที่รับมาจากฟอร์มนะครับ โดยใช้ Tmp_name นะฮะมันเป็น array นะตรงนี้นะครับ โดยการมันก็จะทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ ไปที่path นี้พร้อมด้วยชื่อใหม่ด้วยที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ถ้ามันก็เก็บไว้ในตัวแปร success นะครับ ถ้ามันเป็น false นะครับ คือมันอัปโหลดภาพไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอัปโหลดภาพไม่ได้แล้วก็ exit ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวต่อมาตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้ชื่อภาพใหม่ก็คือตัวนี้นะฮะก็คือเป็นชื่อภาพใหม่ที่อัปโหลดขึ้นไป เราก็ต้องไปเซฟเก็บด้วยนะครับ เก็บชื่อภาพไว้ด้วยเพื่อที่จะเอาไปแสดงในภายหลังนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ insert ใช่ไหมฮะตัวนี้ insert data ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่ตัว SQL เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ insert เนาะอันนี้อ่ะ ผมก็บอกว่าอะไรครับ insert into ใช่ไหมฮะ ก็คือคำสั่งในการเพิ่มข้อมูลตามด้วยชื่อตาราง ชื่อตารางเราชื่อว่าอะไรครับ ก็ไปเช็คในตัวนี้ก็คือชื่อว่า tb news มี s ด้วยนะครับ มี s ด้วย tb news นะครับ โอเค ผมทำแบบเต็มเลยกัน ก็คือวงเล็บตัวแรกนะครับ ก็คือเป็นชื่อคอลัมน์นะครับ เรียงลงมาเลยนะฮะ ตัว news ID ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเราเป็น auto อยู่แล้ว เราก็เริ่มจากที่ topic นะครับ topic detail file name status นะครับ ก็มี news topic นะครับ news detail นะฮะ ดูช่วยกันด้วยนะว่าพิมพ์ถูกเปล่า news อะไรนะ ลืมละ new file name ตัวนี้แหละ new file name นี่แหละเราต้องเอาชื่อภาพใหม่ที่เราอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยครับ มา insert ลงตรงเนี้ย new status ตัววันที่เนาะ new status แล้วก็อะไรครับ news date ใช่ไหมแล้วก็ news อะไรครับ สุดท้ายจำไม่ได้ละ เป็นตัวสุดท้ายเป็น news type underscore id นะครับ news type underscore id อ่ะโอเคนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือค่านะครับว่าเราจะ insert อะไรลงไป ก็คือเวลาที่เราเรียงนะครับ ว่าเราจะ insert อะไรก็คือข้อมูลที่รับมาจากฟอร์มนั่นเองนะครับ เราก็เรียงจากซ้ายไปขวาตามนี้นะครับ topic detail นะครับ ตามนี้ อันนี้มันยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวผมอาจจะต่อ string เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมขอปิดตรงนี้เลยนะ ผมขอปิดตัว โอเค ผมวรรคนิดนึงก็ได้ ปิดตรงนี้แล้วผม semi เลย โอเค แล้วผมต่อ string โดยใช้ตัวอะไรนะ จุดเท่ากับนะครับ เป็นการเชื่อมต่อ ก็คือเชื่อมต่อ string นะครับของสองบรรทัดนี้เข้าด้วยกันก็คือพูดง่ายๆคือรวมกันก็คือเป็นตัวแปร SQL นี่แหละครับตัวแปรเดิมเพียงแต่ไปเชื่อมมันยาวแค่นั้นเองเนาะตรงนี้เนาะโอเคนะก็เป็นคำสั่งเดิมนี่แหละคราวนี้เราก็ match กันเลยครับ อันแรกเป็น topic เนี่ยก็คือ topic ชื่อถูกนะตัวนี้เป็น news detail ก็ถูกนะครับที่รับมาจากฟอร์ม new file name ตัวนี้เราต้องใช้ new image name ตรงนี้นะครับnew status ก็คือใช้ new status ส่วนวันที่เราจะใช้ฟังก์ชันของ MySQL แล้วก็ new type id โอเค ก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราเรียงมาเลยครับจากซ้ายไปขวานะครับ ตัวนี้ อันแรกผมก็อาจจะ copy มาเลยนะฮะ Ctrl C แล้วก็วางตรงนี้นะครับ ในนี้จะเป็น quote นะครับ โอเค ผม quote ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ new detail ผม copy มาเลยนะครับ ดูดีนะฮะ วงเล็บต้องอยู่หลังสุดนะ คอมมาแล้วก็ตามด้วย new file name ใช่ไหม new file name ตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้ครับ ต้องเป็น new image name ที่เราได้อัปโหลดขึ้นไป โอเค แล้วก็ โอเคนะ ใครไม่ทันก็ลอง pause วิดีโอไว้ได้นะ แล้วก็ status นะครับ เป็นตัวแปรนะครับ ส่งลงไป แล้วก็สุดท้ายเป็นยังไม่สุดท้ายเป็นตัววันที่ไม่มีตัว quote นะ ผมใช้ฟังก์ชันของ MySQL เลยก็คือใช้ now วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็คอมมาต่อนะ ตามด้วย ต้องมี quote ด้วยตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวแปร โอเค เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันเนาะว่ามี error ไหมนะ โอเค จากนั้นผมก็สั่ง run เลยครับ ใช่ไหม ผมก็อาจจะเก็บผลลัพธ์ที่ได้จากการรันไว้ชื่อว่า result นะครับ mysqli_query นะครับ อันนี้ dbcon แล้วก็ตามด้วย sql ตัวนี้นะครับ ก็ลองเช็คดูนะฮะ if check นะครับ ว่าถ้า result เนี่ยมันเป็นจริงนะครับ เราก็ echo บอกว่า โอเคบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับถ้าไม่ได้ก็อาจจะอะไรครับ else ก็บอกว่าอะไรครับ เป็น echo เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ อาจจะต่อ string ด้วย mysqli_error ก็ได้เนาะ dbcon นะครับ โอเคจะแจ้ง error ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น step จะเป็นอย่างนี้เนาะหนึ่งก็คือรับมาจากตัวฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับ ให้ครบ รับมาเสร็จปุ๊บ เข้ามาอัปโหลดรูปภาพนะครับ อัปโหลดเรียบร้อยปั๊บ ก็มา insert ข้อมูลตามนี้นะฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ไม่มี error อะไรลองดูก่อนแล้วกันนะ ว่าจะมี error ไหมนะครับ โอเค เราก็มาที่ฟอร์มตัวนี้ ผมก็เลือกตัวประเภทข่าวใช่ไหมบอกว่าสมมุติเป็นข่าวทั่วไป หัวข้อข่าวบอกว่าเป็นนะครับสมมุติบอกว่าอะไรดีโอเครับสมัครนักศึกษาใหม่สมมุตินะ เนื้อหาข่าวก็บอกว่าโอเครับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีนะครับนะฮะคราวนี้นะครับเราก็เลือกไฟล์ประกอบข่าวมา 1 ไฟล์นะฮะสมมุติผมก็เลือกแถวแถวนี้แล้วกันเนาะนะครับ1ไฟล์นะครับสมมุติผมให้ตัวนี้เป็นข่าวเด่น ผมก็ติ๊กข่าวเด่นแล้วก็บันทึกก็ขึ้นบอกว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องเช็คก็คือ1นะครับ รูปมันไปไหมนะครับ รูปไปไหมก็คือเรามาดับเบิลคลิกตรงนี้นี่นะครับโอเคเนี่ยรูปมาแล้วครับ ก็คือเห็นไหมตาม news นะครับ underscore ตามด้วยเลขสุ่ม แล้วก็ตามด้วยนามสกุลนะครับโอเคนะรูปมาแล้ว 2 คือไปเช็คในตัวตารางนะครับ ผมคลิกที่ tb news แล้วก็ลองเช็คดูมาละผมก็มาเช็คดูนะตรงนี้ว่าข่าวมาไหมนะครับโอเค รหัสเริ่มรันที่ 1 ใช่ไหมมีรับสมัครนักศึกษาโอเค มี news detail มาแล้ว รูปมาแล้วนะครับ โอเค news status เป็น 1 ถูกต้องนะครับ เป็นข่าวเด่น โอเค วันที่แล้วก็เนี่ย ตอนนี้วันที่เวลาปัจจุบัน โอเคมา แล้วก็ type นะครับ เป็น 1 1 ก็คืออะไรฮะ เราเช็คตัว type นิดนึง 1 ก็คือข่าวทั่วไป โอเค ผมลองอีกอันนึงนะครับ สมมุติว่าเป็นข่าวรับสมัครงาน อันนี้ผม back กลับไปนิดนึงเป็นข่าวรับสมัครงานนะครับ โอเค ผมก็บอกว่า รับสมัครงานนะครับตำแหน่งโปรแกรมเมอร์นะครับอะไรก็ว่าไปนะ สมมติโอเคนะ อันนี้ผมก็เลือกภาพประกอบใหม่นะครับ เอามาอีกสักภาพหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดเป็นข่าวทั่วไปแล้วกันนะ ตัวนี้ผมจะลองเป็นข่าวทั่วไปว่ามันจะเป็นศูนย์ไหมนะครับ บันทึกเรียบร้อยนะครับ ผมก็ browse อีกทีนึงนะครับโทษทีมาที่ TB News ก่อน แล้วก็ browse นะครับ โอเค มาแล้วครับ ตัว News นะครับ ตัวนี้มาแล้วเนาะ ตัวที่ 2 โอเค ถูกต้อง รูปภาพมาแล้วนะครับ โอเค สถานะเป็น0นะครับ เป็นข่าวทั่วไปครับ วันที่เวลาอะไรมาครบ news type โอเค ถูกต้องนะครับ 2 ก็คือข่าวรับสมัครงานนะครับ โอเคนะ น่าจะได้ละนะครับ โอเคถ้าใครอยากบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ใครบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะให้กลับมาที่หน้า index เราก็ได้นะ ตัวทีหน้าอะไรนะของเรามีหน้าตัวหน้า main ใช่ไหมอาจจะวิ่งให้กลับมาที่ตัวหน้า main ก่อนก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้เราอาจจะให้ขึ้นข่าวตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นผมอาจจะให้เราโอเคนะ ผมคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะครับ อาจจะให้วิ่งกลับมาที่หน้า main เลยก็ได้เนาะ ตรงนี้บอกว่าเป็น header นะครับ ให้ redirect นะครับ ไปที่ location main.php นะครับ พอบันทึกเสร็จปุ๊บ ให้วิ่งกลับมาที่หน้า main ดีกว่าเนาะหน้า main.php นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยมาเขียนตัว main.php นะครับเพื่อที่แสดงใช่ไหมเพื่อที่จะแสดงข่าวทั้งหมดนะครับ ออกมาโชว์ตรงนี้นะครับ ในรูปแบบของตารางเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ